ลืมบอกพี่อ้วนเข้ามาด้วยวะ อ้วนขยับมาใกล้ๆ อ้วนขยับมาใกล้ๆขยับมาอีกเขาไม่เห็นเธอนั่นน่ะ เดี๋ยวเอฟกีไม่เห็นก็ถามหาอีกอ้วนไปไหนอ้วนไปไหนโอ้ยขยับมาตรงกลาง นั่น ขยับมา นั่นอืมอืมอุ้ยน้องวัวน้องวัว อันนี้น้องวัวน้องวัวน้องวัวพี่วัวขยับมานั่นเสือแม่ขาดมด เสือแม่ขาดมดเลยพวกนี้ว่าอย่ามานี่เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงพี่วัวพี่วัวนั่งลงอืมเออนั่งลงแบบนี้แหละนั่งลง พี่วัวนั่งลงอ่ะแม่เอาเอาออกให้แบบนี้เท่กว่าต้องเยอะนี่ อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักจังเลย เอาอย่าดิ้นแห้งอย่าดิ้นแห้งมันสิหักลงมาใส่ มันจะหักลงมาใส่น่องได้ลูกอืมโอ้ย เมื่อยนั่นหรอแหละอ่ะสวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีรอบค่ำๆใครกินข้าวอยู่กินแซ่บแน่นอนใครยังไม่ได้กินข้าวอยากกินแน่นอนพี่น้องคะ มาเร็วค่ะทักทายกันยาผึ่งเว้า อืมสมศรี ยาผึ่งเบาหลายเอ้ยสมศรีสมศรีสมศรี สวัสดีจ้าทักทายอีแม่สุคนจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้องคะพอความน่ารักวันนี้ MaUdom บันเทิงศิลป์พบปะประชาชนในค่ำเย็นนี้แล้วใครเร็งตัวไหนไว้คุณแม่คะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เด้อผู้ใดขึ้นหอดผู้ใดก็พิมพ์ซื้อขึ้นมาเด้อค่ะคอยเจ้าให้เบิ้ง อืมเว้ยจะเป็นน่ารัก <laughs> โอ้ยจะเป็นน่ารักจะได้เกิดมาจังหุ่นน่ารักแท้อืมบ่มีประโยชน์เพราะตัดหักแต่ขึ้นน่ารักแท้อืมโอ้ยคันแค้วจังเลย